เนี่ยผมต้องกราบขอบคุณ ท่านธาราปิตุเดชะเลยโทรปุ๊บก็บอกทันทีบ่นกันเป็นชั่วโมงเลย แสดงถึงความรักคนในพื้นที่มาก เสียทุ่นเนี่ย พี่ทุ่นผมว่าเราไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมกลับมาได้ไหม อยากจะเห็นนิดนึง
เอาอย่างนี้ดีกว่า
รวมนะคะก็หลายๆพื้นที่นะคะ มาเริ่มขยายแล้วก็ตอนนี้นะคะคือปัญหาของเราคือท่านนายกรัฐมนตรีมาก็คือไม่ได้ก็คือเหมือนเขาสั่งการนะคะในทางราชการเราก็เข้าใจนะคะแต่ตอนนี้ คือปัญหาของประชาชนที่เราอยากได้นะคะที่สุดคือให้ขนย้ายสารเคมีออกไปเพราะว่าสารเคมีตอนนี้มันพร้อมที่จะระเบิดอีกครั้งหนึ่ง
วีสุวรรณสวรรค์นะครับคนระยอง พ่อแม่ผมเนี่ยเป็นครูที่เทคนิคระยอง เพื่อนสนิทผมก็อยู่บ้านค่ายนี่เธอก็มา ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆผมที่อยู่ที่นี่ นะครับโทรไปหาผมหลายคนเลย บอกว่าเอ๊ะ สงสารคนระยองบ้านเรา เกิดปัญหาที ก็มาดูทีหนึ่ง ทั้งที่ปัญหาเนี้ย พี่ทุ่นครับแล้วอยู่กรุงเทพขับรถไปมันก็หล่นใส่หัว มีโรงงานผู้ระเบิดอีกแล้วภาชีไฟไหม้ก็เกี่ยวกับที่นี่อีก ดังนั้นวันนี้จะมาดูให้รู้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านตั้งคำถาม
วัดที่เราผ่านมานะวัดตรง
ลงไปทางนี้ด้วยจริงๆอ่ะอย่างที่ชาวบ้านว่า
ซ้ายมือวัด โรงเรียนอนามัยอยู่
นี่ โรงเรียนอยู่โน่นอนามัยอยู่นี่
อนามัยติดกันเลย
ลงไปทางนู้นจริงๆ
โรงเรียนอนามัยติดกันเลย ไม่น่าเชื่อมาเอาของเสียมาไว้ได้ขนาดนี้
กลัวมาก
โน่น
ครับ ประชาชนอยู่ไหน ไหนไฟไหม้ตรงไหนนะ หมดมาอย่าง เนี่ยคนของประชาชนแท้ๆนี่ไม่กลัวเลยนะเนี่ย หน้ากากเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยโหจริงๆเนี่ยต้องเคลื่อนย้ายเร็วที่สุดและอุปกรณ์เครื่องย้ายอ่ะผมเห็นคนที่มาทำเนี่ยน่าเห็นใจเขามากอุปกรณ์ไม่พร้อมเลย
กลัวดิ
ไม่ใส่ด้วยซ้ำ อยู่ในรถนี่ไม่ใช่รอดนะครับเพราะอนุภาคแก๊สเนี่ยมันเล็กมาก มันเล็กยิ่งกว่า PM 2.5 อีก ถ้าเกิดอะไรหล่นปั๊บมันเกิด เขาเหมามาแล้ว แล้วลมตรงนี้แรงด้วยลมฤดูร้อน แล้วจะมีกี่พันโรงงานที่เป็นแบบนี้ นี่คือคุณภาพชีวิตของคนไทยเป็นอย่างนี้เหรอ ท่านทุกท่านเห็นไหม ดำปีเลย มาส่องไปตรงนี้เห็นเลยว่ากากมันเป็นยังไง ระวังติดนะ
สองไฟอ่ะ
นี่คือพื้นที่ที่ไม่ได้ไฟไหม้นะ
ว่าจาก500ที่เคยคนของธรรมดา500ที่คนนี่อยู่5,000น่ะ ไม่ร้อยเท่า
สุดจริงๆอ่ะ
ถ้าน้องอัดเต็มๆเลยเที่ยวนี้ก็จะทำไงต่อครับ
นรกจริง
ดรต้องสะท้อนให้รัฐบาล
คือผมเสียใจมากนะครับนี่คือนรกนรกเลยนะ
อัดอย่างเดียวเลยอัดรัฐบาลอ่ะ
ใช่ครับ
นี่มันนรกชัดๆนะ
ใช่ครับ
เห็นกับตาไหมว่ามันนี่มันนรกชัดๆโรงเรียนอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่
โรงพยาบาลชุมชนตรงนั้น
อ่า
วันนี้ผมต้องตั้งคำถามกลับไปถึงนายกกับรัฐบาลแล้วท่านปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงในประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้พอไหม้ไปแล้วจะทำยังไงต่อ
ใช่
การตรวจสุขภาพมาก่อนเลย จากนั้นแล้วรีบย้ายไปให้เร็วที่สุดจากนั้นแล้วมาบำบัดแถวนี้ คืนธรรมชาติให้กับเขา และที่สำคัญ คนกระทำความผิดต้องรับผิดชอบไม่เช่นนั้นเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเป็นวงจรอุบาทเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศไทย คนไทยก็ลูกหลานของท่านไหมเหรอ มันสุดไหมท่านดูเป็นสุดจริงๆครับผมเสียใจจริงๆ
ท่านพูดถูกเอาแต่ภาษีจากจังหวัดระยองไปซึ่งเป็นอันดับต้นๆของประเทศ